โอ้ยเน็ตฮอกอีกแล้วเน็ตฮอกอีกแล้วเหรอมุดหิมะ
นางงาม
มุดหิมะ
กินเล่น
อะไรคือมุดหิมะ <laughs> อาการมันเป็นไงล่ะมุดหิมะ
เออวันเสาร์จะเล่นทอมแอนด์เจอรี่กันเหรอ
อืม จะเล่นได้ไหมล่ะ
อืม เดี๋ยวอันนี้ก่อนด่วน
ว่ายเกิดโรงพยาบาลบนโรงพยาบาลชั้นสองเลย
อ๋อเยี่ยมพวกเรา
เออ
เซอร์ฝั่งนู้นน่าจะเกิดที่พระแม่
โดนนี่แน่ พระแม่เนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวราชา
น่าจะนะเขาเดา
เออหูขึ้นจริงว่ะ <laughs> จริงๆด้วย
อ่ะจริงเหรอ
เออแถวๆพระแม่นี่แหละอยู่ไหนวะ
เอากูเดาแล้วเนี่ย
เอ้า มันมันมันอยู่ตรงนี้แหละแต่มันหายไปไหนไม่รู้กูเห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
นี่
จุดที่ใฝ่ฝันมาแล้วแหละ
โอเคเดี๋ยวเก็บลูกแก้วให้นะ
ใครน่ะ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะบอกฉันมานะอ้าวอีเน็ต
โอ้ย
ไว้อุตส่าห์วิ่ง โอ้ยอย่ามัน
มึงมึงกูปิงมึงกูปิงกูเกิดอะไรกูไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกูปิง
ขึ้นโรงพยาบาลโรงพยาบาลละ
ไม่จากระยะไกล
อุ้ยสงครามโลกแถวนี้กันเหรอ
A few minutes later.
อ่าไหนซิราชาอ๋อเห็นแล้วอ่ะ
มันเก็บมันพยายามเก็บจากพวกเราอยู่ได้หนึ่งพันไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยเบ่งเสียเลยเหรอ เห็นราชาแล้วค่ะ
ไอออน
ราชาว่ายังไงคะอืมตายแล้วตายแล้ว
ฮิวฉันหน่อยอยากเอาความเห่าจากแกฮิวฉัน ไปอายุ
อ้าวสวัสดีบอล สวัสดีบอลลาก่อนบอล
อ้า
ฮิวหน่อย
ลง อย่านะ อย่าไปไม่ให้ไป เอาไปไหนละ
มันลงมาข้างล่างอะ ตรงนี้
ตรงนู้นสินะ โอ๊ยนั่นไง
ระวังมันระวังมันดักพับไม้นะ
ช้าไปโดนไปแล้วอ้าวมันขึ้นไปอีกแล้วเหรอได้เลยอีนี่แสบ
ใครมันเก็บใครมันเก็บแม่เหล็กวะเดี๋ยวให้กูรู้นะ รักษาตัวเองแป๊บ พอดี
โอ้โหที่โล่งมากกูหันไม่เห็น
โอ๊ยอีมาท่า โอ๊ยอีมาท่าเออ
อ่า
แต่เชื่อนได้แล้วเออกลับมานี่ ห้ามปัน
ว้ายเอาอะไรเดี๋ยวทำไมเอากูผิดอะไร เอ๊ะ
เฮ้ยเฮียปักคุณผิดอ่ะ
เนี่ย อ่ะอย่าตีหนูอย่าตี
เรียบร้อย
เอาปืนไหม
เออ
ยัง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 
โดนซะดิ โดนแค่หุ่นสุดยอด นางรับแลนางรับแล ไม่โดนเลยเฮ้ยตามมัว
คือโรงพยาบาลนี้
ปืนสาบผี
เออ
อีนี่บังกูจังเลยเนาะ
หนึ่งจึ้ง กันตีนกันตีน
มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่นี่เอง
เมื่อกี้คือฮันโดนดูดแล้วเกิดอะไรขึ้นวันนี้
วิลักบี้ แง่ง
อ้อย
ฝั่งหันฝั่งหันฝั่งเราด้วย
เอ้ยมันมันมาปักกูเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงราชาอยู่ล่างราชาอยู่ล่างแม่งวับไส้หมูมาแล้วมึง กูไม่ให้ข้ามไม้
อีดอก
โอ้ย
โอ้ยกูเกลียดอ่ะกูเกลียดอ่ะมันจุกตรงเนี้ย อืมไหนดูสิ
กูอยู่กับฮันนะเอาไงไออยู่ข้างนอกมึงอยู่
มึงเจ็บใช่ไหมบอลอย่าบอกนะมึงเจ็บ โอเค ไปทางนู้นอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่ผิดฉันแค่ดูแม่เหล็กเฉยๆ
อุ้ยสงครามโลก
เออนี่โดนสักทีเฮ้ยโดนสักที
นี่
มานี่กลับมากลับมาอย่าบังอืม
หามาจากน้ำหอมเข้าอ่ะบ้าน
ว้าว ว้าว
ก็ได้สิ
อ๋อมึงไม่ลงเหรอโอเค
ระวังล่ม
อยากเก็บน้ำหอมคืนแล้วมึง
เป็นอะไรฮะเป็นอะไร เออ ไม่ให้ไม่ให้อีนี่จะใช้ปืนใช่ไหมกูจะไม่ให้มึงใช้เด็ดขาด
ก็ฉีกไปบ้านเล็กนะเด้อ
โอเคโอเค
ไป
อีนางหมอสยองนี่ตายซะในที่สุดเราก็ สามารถทำให้มันนั่งได้แล้วคิวซีเก่งมาก
เขายังไม่โดนนั่งเลย
โอเค
แต่มันมีเทปไปแล้ว
อาจิตอาบอลเป็นค่าตอบแทนเอาเงินไปซื้อทุกอย่างที่ทำได้
เดี๋ยวไม่ให้ปักไม่ให้หันปักไม่ให้ราชาปังมาก
แก้ว
โอ้ยโดนยิงเหรอเนี่ยตายแล้ว โอ้ย
ไปเก็บเดี๋ยว
ขอที่ที่ที่มันทำได้
เก็บแม่เลยอีกแล้วมึงปาแม่นมาก
นี่แน่ <laughs> ตายแม่งเลย
เอาวิ่งน่าจะใหญ่ขึ้นปะหรือว่าอะไร
มึงมานี่อีมาท่า หมออีหมอสยองนี่
ไป อย่ามายุ่ง โอเคดูดแล้ว
นางหมอสยองตายซะเถอะ
ไอ้วังตายแน่ ตายแน่ ไอ้วัง มานี่ไกลๆเลย
ว้ายมึงมันวาบแล้วว่ะมึงมันวาบไปแล้วว่ะมึง
จะแย่งหน้าต่างกูนะ
มันได้แย่งเว้ย
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
อีผีนี่มันกะสยอง เออคิดเหรอคิดเหรอกูฉลาด
เดี๋ยววะ
วางไปก่อนแล้วกันเอออีหมอสยองนี่อีกแล้วเหรอ นี่ <laughs> กูเห็นนะกูเห็นนะกูเห็นทุกอย่างที่มึงจะทำกันนี่เนี่ยอ้าวล้มแล้ว
น้ำหอมแบบ infinite
คืออะไรอ่ะไอเทมอะไรอ่ะ
มึงยังไงฮะมึงยังไง เออตายตายซะ ไป ไปนั่งกันเลยตรงไหนดีใกล้ๆอ่ะตรงตรงไม่มีตรงไหนที่ใกล้ๆเลยอ่ะมีแค่ตรงนั้นอ่ะ
มานี่
เฮ้ย skin อันนี้อ่ะในตำนาน
นี่ กะสยองเอ้ยนั่งซะ ฮะนั่งกะจะสยองแล้วอ่ะ
เพิ่งใช้แม่งโดนยำแม่ง เพิ่งใช้โล่ทอง
ว้ายมันลุกแล้ว
แม่งโดนยำเยอะขนาดนั้น
มันลุกแล้วมันลุกแล้ว โอ้แรกแรกแรกอืม
โอ้ยแหลกมาก แหลก
โอเคมาท่าล้ม
ทำไมพวกเราล้ม ทำไมพวกเราต้องล้มแทนราชัน
อีหมอสยอง มึงอีหมอสยองนี่อีกแล้วเหรอ
มันอยู่ไหนกูจะยิงมัน
นี่ใครใช้เปเปอร์อ่ะบอลเหรอ
ขาวดำ
เขาเขา
นี่
จะไม่ให้มันฮิวไง
ไหนๆบอลก็กำจัดมันสุดท้ายแล้วขอใช้ปืนหน่อยแล้วกัน
อ๋อ
เอาให้ยามันอยู่ไหนวะ
ไม่โดน
เขาอยู่นี่
โอ้ย
ตรงโรงงาน
เดี๋ยวอยู่นะ
มึงนะมึงอีหมอสยอง
กำลังจะลากไปบะวาย กำลังจะลากไปบ้านเล็กเหมือนเดิม
เยี่ยม พอดีมัน
โอ้ตายแล้ว
แม่มันอยู่นี่
รู้แล้วเห็นแล้ว เออปิง
อย่ามายุ่งกับฉันฉันเป็นลูกแก้ว
เออนั่นแหละขอพรขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยอีนี่ กูเห็นนะ
สวัสดีพระแม่สีตัง
อ๋อลุกล้มแล้วเหรอ
อะไรพันได้ไปวะนะ
ว้ายตายแล้ว
ไม่ต้องใช้กระดิ่ง
ยาย ปล่อยทันเลย อีหมอสัอีหมอสยองนี่มึงกลับมานะ
เฮ้ยแล้วมัน
เออ
โกหกพันตาม
จะไปอุ้มมันนั้นอ่ะ
ไปนั่งกันเอออย่าตีกูสิในสุดชนะแล้ว
ท้ายเราทำไมเดี๋ยว
บินไปเลยอะไรอ่ะ
เออ
ชนะ
โอ้ชนะ <laughs> เล่นไปวันจะโรคจิตขึ้น